ตัวเลขนะคะการจ้างงานจากบราซิลกันบ้างค่ะมีตำแหน่งงานที่หลุดหายไปนะคะในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่น้อยเลยทีเดียวเจาะไปที่เดือนเมษายนนะคะรายงานระบุค่ะว่าการเลิกจ้างนะคะพักงานในบราซิลเนี่ยตัวเลขเนี่ยนะคะในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเลิกจ้างสูงถึง สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่พอนะคะไอ้ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาไปเทียบกับปีก่อนหน้านี้งั้นไปดูตัวเลขการกลับมาจ้างงานล่ะเป็นยังไงบ้างกลายเป็นว่าโอกาสการจ้างงานใหม่ก็หดตัวค่ะถึง ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และการปิดเมืองเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้เนี่ยนะคะทำให้ธุรกิจการพาณิชย์ต่างๆโรงงานต้องปิดทำการเกือบทั้งหมดค่ะและแน่นอนถ้าปิดทำการนานๆเนี่ยก็ต้องเกิดการเลิกจ้างพนักงานขึ้นมาตรการปิดเมืองเนี่ยมันเริ่มส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจบราซิลในเดือนมีนาคมนะคะทำให้ งานเนี่ยมันหดหายไปถึง สองแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยสอง ตำแหน่งช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายนบราซิลเนี่ยสร้างตำแหน่งงานใหม่เกือบ ห้า ล้านตำแหน่งตัวเลขนี้ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผู้ถูกเลิกจ้าง ห้าจุดเจ็ดหก ล้านคนเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นถึง สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนในรายงานระบุค่ะว่าโครงการภาวะฉุกเฉินเพื่อรักษาการจ้างงานและก็รายได้ที่รัฐบาลบราซิลจัดตั้งขึ้นในเดือนเมษายนช่วยรักษางานกว่า แปดจุดหนึ่ง ล้านตำแหน่งโครงการข้างต้นก็มีการมอบเงินฉุกเฉินช่วยเหลือพนักงานที่ถูกพักงานหรือลดชั่วโมงงาน หกร้อย เรียลของบราซิลต่อเดือน หกร้อย เรียลคือเท่าไหร่ก็สักประมาณ สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ